สวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักนะครับมื้อนี้มาอีกแล้วพ้อกันกับช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องก่อนอื่นฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อตามภาพเลยนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยเฮาก็สิได้เบิ่งนะครับมาจัดให้นะครับตามคำขอนะครับไส้ตันทอดกระเทียมครับผมพี่น้องเอ้ยมื้อผมกินไส้ตันนั่นราดซีฟู้ดแหละครับพี่น้องว่าไส้ตันทอดทอดกระเทียมก็แซ่บกว่าว่าซั่นว่าผมก็เลยจัดเลยครับผมนี่จัดแซ่บๆเลยไส้ตันไส้ตันมันเหลือจากตอนนั้นแหละครับมันเพราะว่าแม่ซื้อมาหลายก็เลยเอามาทอดเลยครับแซ่บกับเอ่อน้ำพริกเอ่อน้ำพริกแมงดาปลาย่างครับพี่น้อง <laughs> แซ่บครับผมสั่งรอบสองแล้วเดี๋ยวผมสิเอาลิงก์ให้เด้อครับเด้อทางใต้คอมเมนต์นะครับพี่เพิ่นใจดีโลละสามร้อยครับมันแพงอยู่แล้วเนาะน้ำพริกเนาะโลละสามร้อยแต่ว่าผมสั่งกินรอบสองเลยเด้นี่ครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเบิดบ้านโทนในบ้านนี่มักอืมครับยามบ่มีแนวกินนะครับกับซีฟู้ดไปแม่ไปกินข้าวแม่มาหน้าไปมานอนเฝ้าเฮาอืมแซ่บครับคันพี่น้องย้านกระเทียมมันไหม้นะครับยามทอดเราก็ตักกระเทียมออกก่อนให้เหลือแต่เอ่อตัวไส้ตันเนี่ยนะครับมันก็สิเปิดไฟอ่อนๆทอดไปนะครับใจเย็นๆมันก็สิได้เหลืองงามจั่งซี้ล่ะครับอืมแซ่บแซ่บทั้งสองอย่างเอ้าแล่นมาหยังอีกบุคือสิกินเบิดเร็วแท้เวลากินเบิดแล้วบ่หือกินเบิดแล้วบ่ตาอืมคือบ่กินเนาะบัดนี้เนาะสงสัยห่วงทางนี้อยู่มั้ง <laughs> เขาเรียกว่าไส้ตันหรือว่ามดลูกหมู มีคอมเมนต์หนึ่งพี่เพิ่นบอกว่าไส้ตันก็คือไส้ตัน มดลูกหมูก็คือมดลูกหมู เอ้า แต่ว่าผมหาข้อมูลก็คือไส้ตันนี่แหละครับ เขาเอิ้นมดลูกหมู ซึ่งตัวหมูตัวเดียวก็มีแค่อันเดียว กรุบกรอบดีครับ <laughs> ตัวแมงดา บ่แข็งนำ ไส้ตัน ไม่แข็ง แซ่บ แต่ว่าเมนูนี้แนะนำสำหรับ ท่านผู้ชมที่มีอายุ <laughs> ตั้งแต่ สิบสอง ปี จนถึง ห้าสิบ ปีเท่านั้น เกินห้าสิบบ่ได้ครับ ยำบ่ได้ เว้าเล่นเว้าหัวไปซั้นล่ะครับ แซ่บ อืม กรอบ พี่น้องว่าคือเป็นจ่อยๆคือเป็นหนาน้อยลงซั่นว่า <laughs> น้ำหนักลดครับ ออกกำลังกาย ทุกแลงครับ มื้อละสี่ห้าโล แล่น แล้วก็งดข้าวเย็น อ่า ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจั่งซี้นะครับ เที่ยงบางมื้อได้อัดคลิปก็ เออ ก็กินอยู่บางมื้อแล้วแต่มื้อบ่ได้กินทุกมื้อ อยากว่าแต่ว่า <laughs> ว่า ว่าผมยืดหน้าว่าซั้นว่า เอ้า ผมก็บ่รู้เดะว่าการถ่ายวิดีโออัดวิดีโอนี่มันยืดหน้าได้บ่ เพราะส่วนตัวนี่ บ่มักตัวเจ้าของครับ อ้วนก็คืออ้วนเท่านั้น แต่ผมนี่เป็นคนที่ หน้าสิลง แต่ว่าตัวหุ่นนั้นอ้วน เท่านั้นล่ะครับ เว้าหลายก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันเงียบ คักโพดผมก็ย้านมันบ่น่าเบิ่งหั้นแหมครับพี่น้องบางคนก็ว่าผมเว้าดู๋ ก็ ขออภัยอีหลีนะครับผม คือผมคิดหยังออกผมก็เว้าพี่น้อง การอัดคลิปนะครับบ่ได้มีสคริปต์ก่อน อืม มื้อนี้กินข้าวหลายอยู่เดะครับนี่ บ่ไหวบ่ไหว กินข้าวเจ้าก็บ่คือ มันแม่นหยังดอกครับ เจ้าของมีแต่แนวกินข้าวเหนียวแหม อืม แต่ว่าน้ำพริกแมงดาปลาย่าง กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บคือกัน แล้วแต่คนถนัดครับ คันภาคกลางภาคอื่นเพิ่นก็ กินกับข้าวเจ้าแหละครับ เหลือแต่สิกินขนมเส้นกับข้าวเหนียวอะ มีเดะครับ ผู้เฒ่า กินข้าวกับขนมเส้น มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง กินได้เบิดล่ะพี่น้อง นักมวย นักมวยเริ่มแล้ว ฝั่งขาวกับฝั่งแดง เออ ฝั่งขาวกับฝั่งดำ ตาหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย อืม คลิปใดวะ คลิปที่ผมกินนี่หยังน้อ โอ้ กินส้มตำนะพี่น้องเนาะ ได้บรรยากาศคักขนาดข้าวเหนียวมันก็สิอยู่เทิงนั่นนะ ข้าวเหนียวเพิ่นก็สิขึ้นไปนั่งอยู่เทิงนั้น แต่ว่าโดนโดนเทื่อครับเพิ่นสิมา ส่วนมากมาใกล้เราก็นอนอยู่ข้างล่าง เมนูกับแกล้ม อืม เบิด แซ่บ สุดยอดครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่ให้การติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็เบิ่งจนจบคลิป อ่า คลิปใดผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะครับ เอา เอาเป็นว่าพ้อกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ